สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้พบผมนะครับตอนนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft เซิร์ฟสกายวอร์ ซึ่งผมก็จะมาเล่นกัน โอเคโหแม่งก็เสียงดังไป โอเคเราก็จะเอาไอ้นี่อะไรกัน จะเอา ไอ้นี่ ผมเป็นไม่ได้วะ ผมเป็นคนนี้เลย ก็เป็นไอ้ตัวนี้เลย เอ้ยกูได้ login ปะวะ กูน่าจะได้ login นะ เออกู login นะ ทำไมกูไม่ได้ อ๋อกูต้องซื้อ PVP ไว้ โอ้โหด่านนี้ ได้เจอกันอีกแล้ว สวัสดีคุณชาย โอ้โหผมได้เป็นตัว TNT ไว้ แล้วก็กางเกงผมต้องการนี่แล้วก็ดาบ แล้วก็แค่นี้แล้วก็ คุณชายใส่เสื้อก่อน ป้องกันนี่ป้องกันไม่ให้คน ตีฉันนะครับ ที่ออกไปเปิดกล่องโอ้โห อาหาร ได้เลยได้เลย ออกไปทำไมคะคุณชาย ทำไมคุณเริ่มหายตัวไปแล้ววะ โอเคมีคนอยู่ในนั้นอุ้ยระวัง มันจะฆ่ามึง ระวังไอ้ชายจะฆ่ามึง ไม่ได้แล้วไอ้ชายมึงจะฆ่ามึงแล้ว ไอ้ชายเอ้ย มาดิมาดิมาดิ มึงสู้กันละมึงสู้กันละ โห มาดิมาดิกูมีเนี่ยมาดิ มาดิ มาดิกูตีอ่ะเอาดิ อ้าวมันตก <laughs> กูฆ่ามันเว้ย กูฆ่ามันเว้ยมันตกเอง ไอ้ชายมึงโง่โอ๊ย เฮ้ย เฮียอะไรวะ ไอ้ชายมันโง่ ไอ้ชายมันโง่เว้ยเอามันกลายเป็นผีแล้ว อย่ามาหลอกหลอนกูนะ ไอ้ชายมันโง่ เอาสักกูเปิดกล่องไม่ได้กะ มาดิ เจอพหานิยะของฉัน อุ้ยระวังหลัง โอ้โหมันเอา ตายไปแล้ว โอ้ แม่ชายตายไปแล้ว โอ้ยตกใจหมด ไม่มีใครคงจะมาหาเรานะ โง่เปล่าชาย สงสัยแม่งแกโง่ <laughs> โอเคไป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 กัน เอาชายไปไหน ต่อบล็อกกันมาดิ ป๊อตเปล่าฮะ เป็นคนป๊อตเว้ย คนป๊อตคนจริงอะเขาจะไม่ไอ้นี่อยู่แบบนี้หรอก โอเค ไป เอาอีก อุ้ยชาย จะตืบกูเว้ย มาดิ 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 ใส่กูพร้อมจะตาย มึงพร้อมเปล่า มึงพร้อมเปล่าชาย มาเถอะ ชายกลัวเว้ย กลัวกูตกแหละ ชายมึงไม่เห็นกูเหรอวะ ว่ามันแกล้งไม่เห็นกู เพราะกูเห็นมันนะเว้ย ชายมึงไปไหน ไปไหนฮะชาย สูงเหรอ อ้าวกูขึ้นสูงก็ได้นะเว้ย กูไม่ใช่ขึ้นสูงไม่เป็น อ้าวแม่งเนียนเว้ย ชายมันจะเป็นเนียนไปตรงไหน จะทำอะไรฮะชาย แม่งสู้เว้ยมันจะสู้เว้ย เอาแม่งตกเว้ย โถ่เอ้ยแม่งจะไปไหนวะ เอาไม่ตกกระดับแล้ว ถึงเวลาของฉัน ทำไมกูโดนไปไหนไม่ได้วะ ตี ทีนี้เดินไปได้ยัง โอเคเดินไปได้ ไม่ตกเว้ย ไม่รู้ ชายไม่โง่ มึงโง่มึงโง่เหรอชาย มึงโง่เหรอ ไอ้โง่โง่ <laughs> กูชนะ โอเคครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์นะครับ ใครชอบมากๆก็แชร์ติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากก็แค่เล่นสนุกสนุกสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย แม่ชาย